ที่ของมันอยู่ เห็นไหม นี่พยายามมันจะชัดเจนแล้วมันจะแยกได้ละเอียดกว่าที่เราต้องไปนั่งศึกษาธรรมทีละคำเข้าใจเขาว่าศึกษาธรรมทีละคำไหม นี่ถ้าศึกษาธรรมทีละคำนี่มันทั้งชาตินี่มันไม่จบหรอก แปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์นี่มานั่งศึกษาทีละคำเนี่ย เออชาตินี้จะหวังเลย เรียนยังไม่จบแล้วจะไปปฏิบัติได้ยังไง นี่ แต่ที่พ่อ แสดงให้พวกเราเข้าใจเนี่ยก็แสดง ตามความเป็นอยู่เช่นนั้นเอง ให้เห็น ธรรมที่แท้จริงเป็นไงดวงตาเห็นธรรมเป็นยังไง พุทธเจ้าบอกแล้วไงเห็นธรรมคือเห็นความจริงใช่ไหมล่ะ เออดวงตาเห็นธรรมเห็นอะไรเห็นความจริงและอะไรคือความจริงเห็นไหม มองเห็นอะไรเนี่ย เออ เห็นธรรมคือเห็นความจริงมัน อืมแม้แต่ธาตุเนี่ย เนี่ย ธาตุเนี่ย เหมือนไม้นี่นี่นี่เหมือนไม้เนี่ยเนี่ยไม้เนี่ยนะ บางทีเขาอาจจะเอาเหล็กมาทำก็ได้ใช่ไหม มองไหมล่ะ ถ้ามองที่ธาตุเนี่ย มันมีความขัดแย้งเยอะ อ่าถ้ามองที่ธาตุนะ มองที่ตัวมันนะ อัตตามันนะความเป็นอัตตาก็เป็นอยู่เช่นนั้นเอง นี่แต่ถ้าเรามองหน้าที่มันมองธรรมเนี่ย จบเลยไหมเราไม่ได้มองว่าเหล็กไม้พลาสติกหรืออลูมิเนียมหรืออลลอย ไม่ได้มองที่นั่น ถ้าเราเห็นธรรมเห็นอะไร ก็เห็นที่มันดูดกำลังดูดเสียงเข้าไปสู่ลำโพง ใช่ไหม เข้าใจศัพท์คำว่าไมค์ใช่ไหมล่ะ ทำหน้าที่ของไมค์ก็คืออย่างนั้น นี่มันก็เลยไม่เกี่ยวกับว่าเป็นเหล็ก เป็นพลาสติกเป็นอลลอย หรือว่าเป็นอลูมิเนียมใช่ไหม มองเห็นไหมเนี่ย ถ้าเห็นเป็นอัตตาปุ๊บมันกลายเป็นว่ามีความขัดแย้งเยอะ นี่แต่ถ้า ถ้าเห็นธรรมปุ๊บจบเลย จบเลยไหม ไม่เถียงกันเลยนะ พูดภาษาอะไรก็ได้ถ้าอืมจบเลย นั่นแหละมันไม่ไม่ขัดแย้งกัน แล้วพระองค์เองก็ไม่แสดงธรรมขัดแย้งทำไมพระองค์แสดงธรรมไม่ขัดแย้ง ก็ทำไม่ขัดแย้งแล้วจะไปแสดงขัดแย้งได้ไง เออถ้าเห็นความจริงมันจะขัดแย้งไหม <laughs> นี่ที่เรามองเราบอกอย่างเดียวกันนี่เออทั้งจักรวาลเนี่ยจับอะไรมาก็มีหน้าที่หมดเลย จบไหม ไม่ต้องไปศึกษาทีละคำไหม <laughs> ต้องศึกษาทีละคำไหม เออ เหมือนธรรมะดีกับธรรมะเลวที่บอกแล้วไง อืมธรรมะดี ยังไงก็ต้องดีใช่ไหม ธรรมะเลวยังไงก็ต้องเลวใช่ไหม เข้าใจยัง เออคนนำ ดีไปปฏิบัติก็ดี คนนำเลวไปปฏิบัติก็เลวใช่ไหม เออ พระไปทำเลวเลวไหม เออ อืม ถ้าโจรไปทำเลวเอ้ยไปทำดีดีไหม เออนะทหารตำรวจเหมือนกัน ถูกไหมล่ะ ถ้าคนธรรมดาไปทำดีก็เป็นคนดีใช่ไหม เออ ถ้าคนธรรมดาไปทำความเลวก็เป็นคนเลวใช่ไหม เพราะฉะนั้น ไม่เกี่ยวเลย ดีศักดิ์สิทธิ์ไหม เลวศักดิ์สิทธิ์ไหม เป็นอยู่เช่นนั้นเองไหม มองเห็นไหมเนี่ย แม้แต่พระไปทำเลวก็เลวเหมือนกัน <laughs> เขาก็เรียกคนเลวเขาเรียกพระเลวด้วยนะ ใช่ป่ะเออแม่ชีทำเลวก็แม่ชีเลวนะ เออถ้าแม่ชีทำดีก็แม่ชีดีใช่ไหม มองไหมเนี่ยศักดิ์สิทธิ์นะ ตรงไปตรงมาไม่อย่างเงี้ย เออนั่นแหละเพราะทำหน้าที่อะไรก็คืออย่างนั้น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 เป็นอยู่เช่นนั้นเองไหม เปลี่ยนแปลงไม่ได้นะ <laughs> ที่บอกดวงตานี่ก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้ใช่ไหม <laughs> ไม่มีทางเปลี่ยนแปลงนะมันดูก็คือดูอย่างนี้ใช่ไหม คำว่าตานี่ศัพท์คำว่าตานี่จบไหม ศัพท์คำว่าหูนี่จบไหม อืม มีหน้าที่เดียวใช่ไหม ไม่ทำอย่างอื่นยากมากเลยถูกไหมล่ะ นะมันพูดภาษาเดียวคือภาษาธรรม ถ้าเห็นธรรมจบเห็นไหม นี่ง่ายง่ายง่ายกว่าที่เราต้องไปนั่งศึกษาโอ้เยอะแยะไหม ถ้าเห็นแค่นี้จบเลยนะ เราพูดยังไงก็ เถียงเราไม่ได้ เข้าใจยังเข้าใจเถียงไม่ได้ไหม เพราะไม่มีใครเถียงธรรมชนะเลย เพราะธรรมเป็นอยู่เช่นนั้นเอง เออ ยกเว้นจะมีทิฏฐิ อืมถ้าทิฏฐิสูงก็มันก็เถียงหัวจนฟ้าแหละ แต่ถ้าเราไปพูดกับคนที่ไม่เคยเรียนไม่เคยรู้ไม่เคยอะไรมันเลย มันไม่มีความขัดแย้ง ที่พูดนี่ถึงจะรู้ถึงจะไม่รู้ มันก็เออ พูดไม่ออกใช่ไหม เออตาดูใช่ไหมเออ หูฟังใช่ไหมเออใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะ
นี่เรา ไม่รู้จะพูดยังไงก็เออ ไอ้ที่เออนั่นแหละมันก็ใช่นะ ใช่ไหม มันเป็นความจริงใช่ไหมล่ะ
ใช่
เนี่ยเพราะธรรมะเป็นความจริง ธรรมะเป็นอยู่เช่นนั้นเองเห็นยัง เนี่ยถ้าพวกเราเนี่ยถ้ามองชัดเจนอย่างนี้นี่เขาเรียกว่าดวงตาเห็นธรรม
เห็นค่ะ
เห็นความเป็นจริงทั้งหมดในจักรวาลอยู่เช่นนั้นเอง เห็นไหมแยกธรรมชาติให้แยกธรรมจักรให้ นี่ทีนี้ถ้าเราจะเดินธรรมจักรก็บอกสลัดอย่างเดียวแล้ว <laughs> ละชั่วทำดีทำจิตให้ผ่องใสสลัดทุกอย่างออกจากใจเราจบเลยนะเดินทางเข้าสู่นิพพานเลยนะ ตีความแค่นี้จบเลยไม่ต้องไปโอ้ยรู้มากมายไกลกอง ผลสุดท้ายก็ไม่ได้ทำสักที มีแต่เรียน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  เรียนมาก็ไปด่าเขาไม่เอานะ อย่าไปเรียนเลยถ้าเรียนแล้วมาด่าเขานะ เข้าใจยัง อืมเรียนมาเพื่อประดับความรู้เพื่อไปสอนคนอื่นถ่ายทอด ให้เขาเข้าใจง่ายขึ้น อืม พอพอเข้าใจนะทีนี้ นี่หลักของเราคือง่ายนิดเดียวเห็นธาตุเห็นธรรมนี่ก็จบแล้ว เออนั่นแหละคือความจริงปรากฏกับเรานะ ไม่ต้องเรียนทุกคำนี่พ่อบอกไม่ต้องเรียนทุกคำ อืมและไม่ต้องจำสักเรื่อง <laughs> เออของเราไม่ต้องเรียนสักคำและไม่ต้องจำสักเรื่องไม่ต้องไปจำมัน ทำให้มันแจ้งขึ้นมามัน บันทึกของมันเอง สัญญาณบันทึกเอง มองเห็นไหมเนี่ย อืมเราจะไปนิพพานเราต้องไปจำอะไรมาก ทำให้มันแจ้ง อืมปฏิบัติเพียรให้มันแจ้งให้มันรู้จริง พอรู้จริงมันจบ เนี่ยเหมือนที่พ่อบอกว่าธรรมะคือหน้าที่ เห็นไหม ไม่ต้องไปนั่งจำเลยนะ หลวงพ่อพูดหรอกไม่มันทำ หลวงพ่อพูดตาก็ไปท่องแต่ตามันดูตาดูตาดู สวยไหม <laughs> มองเห็นไหมเนี่ย
เห็นค่ะ
เออ มันก็เลยรู้ธรรมะทุกอย่างเลยในโลกนี้อืม เห็นธรรมมันจบเลยเห็นไหม ชี้ไปดวงอาทิตย์ก็อืม <laughs> รู้ว่ามันทำอะไร อืม ง่ายไหมอย่างนี้แบบนี้
ง่ายค่ะ
ชัดเจน จบเลยไม่ต้องไปอะไรเลยไม่มีการขัดแย้งเลยพูดภาษาอะไรก็ได้หมดเพราะเราพูดภาษาธรรม เข้าใจเขาว่าธรรมไหมล่ะ และของเราอีกอย่างหนึ่งนะที่ที่เรามันชัดเจนเนี่ย การสื่อสารเนี่ย ขนาดเราไม่ได้พูดกันมันก็เข้าใจกันได้ เห็นไหมที่บางทีพูดภาษาอังกฤษยังไม่ถูกเลย อืมแต่พูดแล้วหัวเราะกันได้เลย มันเข้าใจอยู่ภายใน <laughs> เห็นไหมอย่างที่โยมเล็กโยมอะไรที่เขาพูดภาษาเทพของเขาอ่ะเห็นไหม ก็ขำกัน ขำนี่คือเข้าใจกันนะ อืมแต่เลิกแล้วงง <laughs> ออกจากสมาธิแล้ว งง แต่ตอนที่อยู่ในสมาธิรู้เรื่องกันหมด ใช่ไหมอย่างนี้ใช่ป่ะที่พวกเราปฏิบัติธรรมกัน เออนี่เราเขาพูดภาษาธรรม อืมมันไม่ได้พูดให้รู้เรื่องในคำพูดหรอกมัน พูดพูดพูดออกไปเป็นภาษาที่ออก แล้วมันเข้าไปข้างในว่ามันคืออะไร เออ ถึงจะเป็นภาษาอังกฤษแต่ภาษาอังกฤษอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เออมันไม่มีศัพท์นะ มองออกนะตรงนี้นะ นั่นแหละก็แล้วต่อไปก็จะ เนี่ยที่บอกว่า ดูจิตของนกหนูปูปีกสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงได้หมดเลยพวกเราจะคุยกันรู้เรื่อง คุยกับเขารู้เรื่อง <laughs> ฝึกได้ตรงนี้พ่อให้ฝึกนะ ที่พ่อบอกออนที่ไปนั่นคือให้ให้หุ่นยนต์ของพ่อเนี่ย ฝึกตัวนี้ให้มากขึ้น นี่ อย่าเอาเวลาไปดูใจชาวบ้านเขา ฝึกให้มันช่ำชองในการใช้นี่ มองเห็นไหม มันจะได้เข้าใจระบบเนี่ยของจักรวาลระบบอินเทอร์เน็ต อืม ดีไม่ดี เออมันอาจจะเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องของเราก็ได้นะดูพระพุทธเจ้าท่านตรัสได้ไง